อัปเดตข่าวของสาวๆ Blackpink นะคะ พร้อมกับมาชวนฉลอง IG ให้กับพี่จีซูด้วยค่ะ หลังจากที่ 1 เดือนผ่านไปนะคะ แบบพอดิบพอดีเลยนะ IG ของพี่จีซูค่ะ ก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาอีก 1 ล้าน follower แล้วนะคะ คุณผู้ชม ก็มาฉลองค่ะให้กับยอดผู้ติดตาม IG ของเธอนะคะ ที่เพิ่งจะแตะทะลุ 60 ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนนะคะ IG ของสาวๆ Blackpink คนอื่นๆค่ะ ตอนนี้ค่ะ Lisa ค่ะมีผู้ติดตามเยอะที่สุดนะคะ ล่าสุดก็อยู่ที่ 77 ล้าน2แสนกว่านะคะ ในขณะที่เจนนี่ค่ะก็อยู่ที่ 66 ล้าน1แสนกว่านะคะ และก็ตามมาด้วยโรเซ่ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ 58 ล้าน8แสนกว่านั่นเองค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ พักหลังๆค่ะ IG ของพี่จีซูก็ฮอตมากๆนะคะ ยอดผู้ติดตามค่ะ ก็ถือได้ว่าเยอะที่สุดนะคะ เป็นอันดับที่ 3 ของวงกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็เป็นผลของ Brand Reputation Ranking ค่ะ Girl Group ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ก็ออกมาแล้วนะคะ Blackpink ค่ะมีการปรับลดลงมานิดนึงนะคะ จากอันดับที่ 2 เดือนก่อนค่ะ ก็มาอยู่ในอันดับที่ 3 เดือนนี้นะคะ แม่ค้าค่ะไม่ comeback สักทีนะคะ แต่ก็คะแนนก็ถือว่ายังสูงอยู่มากๆนะคะ ตอนนี้ล่าสุดคะแนนก็ทำได้อยู่ที่ 3 ล้านต้นๆเนาะ ในขณะที่อันดับที่ 1 นะคะ เป็นของ IVE นะคะ อยู่ที่3ล้าน8ค่ะ ขณะที่อันดับที่2นะคะ ก็เป็นของ G Idol ค่ะ คะแนนก็ต่างกันอยู่ไม่มากนะคะ อยู่ที่ประมาณ3ล้าน5ค่ะ ถือได้ว่า Blackpink ก็ยังเกาะกลุ่มนะคะทำคะแนนได้ดีอยู่ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ปิดท้ายด้วยความเคลื่อนไหวล่าสุดของน้อง Lisa นะคะ ที่เธอค่ะเพิ่งมาอัพคลิปนะคะโปรโมทให้กับทางซีลีนค่ะ ที่เธอไปเดินแบบนะคะ อันนี้เป็นคลิปเก่านะคะ แต่ว่าเอามาโพสต์ลงใน IG Story ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าว่างเนอะก็วนเข้าไปดูนะคะ ไปเพิ่มยอด engage ให้กับน้อง Lisa กันค่ะแอดก็เอาความเคลื่อนไหวใหม่ๆมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า